ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พ่อก็มาพบกับ พระสังฆราชท่านหนึ่งนะครับก็ยังไม่บอกก็คงจะมีหลายคนทราบแล้วว่าท่านเป็นใครนะครับ ก็เป็นผู้ที่เป็นพระสังฆราชมามีพรรษาพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าดูน้ำตาอย่างนี้แต่ว่าอายุยังไม่มากนะน้อยกว่าพ่อเยอะแต่ว่า ก็เป็นพระสังฆราชที่ได้มีประสบการณ์แล้วทำงานมานานพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญพระคุณเจ้าแนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมก็พระคุณเจ้าซิลวีโอ สิริพงษ์จรัสศรี จากสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ
โอ้โหครับ
ก็เป็นพระสังฆราชมา สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
สิบเอ็ด ปีครับ
โอ้โหผมเพิ่งสองปีเออผมเป็นผมเป็นน้องนะครับสรุปผมเป็นน้องนะ
อ่ะ โอ้ แต่
เออ
ครับ
อายุมากกว่าแต่ว่าเป็นน้องเออ
อ่าผมบวชที่หลังหลายปีแหม
<laughs> เรา
พ่อวิทยเลิศนี่เขาเป็นท่านวุฒิเลิศเขาเป็นพี่เหมือนพี่ใหญ่ของเรา เวลาอยู่บ้านเนนใหญ่
เออไม่ได้ ไม่ได้ตอนจำได้ผมไปล่องเรือกับพระคุณเจ้าอ่ะที่บางนกแขวกอ่ะตอนนั้นพระคุณเจ้าอยู่บ้านเนนใหญ่อ่ะ
อ่า ครับ เออ
แล้วก็พาพวกเราไปบางนกแขวกใช่ไหมตอนที่เราเรา
ใช่ใช่ใช่
ครับครับอันนั้นอดีตอดีตอดีตนะ
ไปดำเนิน
เอาเอาตอนนี้ว่าเป็นยังไงสิบเอ็ดปีเป็นสังฆราชนี่
อ่า อ่า มันชีวิตมันก็เปลี่ยน คือเวลาเป็นพระสงฆ์เนี่ย เราก็ อยู่แบบหนึ่ง
อืม
นะครับ เป็นพระสงฆ์เราทำงาน เราอยู่วัด เราพบสัตบุรุษ
เออ เออ
แล้วเราก็ทำหน้าที่ต่างๆ แล้วแต่ผู้ใหญ่จะมอบหมาย แต่พอมาเป็นสังฆราชเป็นผู้ใหญ่เนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนไป
เออ
มากทีเดียว
เปลี่ยนไปเนี่ยหมายว่ามันมันมัน
มันเปลี่ยนวิถีชีวิตมันเปลี่ยนใช่
ชีวิตมันต่างไปเลย
เราเป็นพระสงฆ์เราจะพูดเล่นกับใครกระเซ้าเย้าแหย่กับใครก็ยังรู้สึกง่าย
ง่าย
แต่พอมาอย่างนี้เซ้ากระเซ้าเย้าแหย่กับใครทุกคนมองเป็นเรื่องจริงไปหมด
อืม เออ <laughs> ว่า
<laughs> บางทีมันต้องวางตัวหรือว่าต้องต้องรู้ ว่าการเป็นสังฆราชหรืออะไรต่างๆนี่
เออ
มัน มันมี มันเหมือน เราเราเราก็นึกว่าเหมือนเป็นพระสงฆ์ธรรมดาธรรมดาแต่สำหรับคนอื่นๆแล้วโอ้โหเขา
มัน เขาเคารพนะเคารพเขาให้เกียรตินะครับแต่แต่
ถือว่าเป็นเคารพแล้วก็ใช่ใช่ งั้น
สำหรับผมนะผมก็ยังเหมือนเดิมนะผมก็แย่เล่นเหมือนเดิม
อ่า ใช่
<laughs> ผมก็
แต่แต่พระคุณเจ้าทำอยู่ตอนเป็นพระสงฆ์ก็น่าเคารพอยู่แล้วด้วย
โอ้ย
คุณวุฒิวัยวุฒิด้วยบุคลิกลักษณะอะไรต่างๆ
เออ จะจะบอกว่าแก่อยู่แล้วอะไรคือ
<laughs>
คือเอ่อชีวิตของเราเนี่ยพี่น้องนะครับที่เป็นพระสงฆ์เป็นสังฆราชเป็นนักบวชเนี่ยนะครับเอ่อเราก็ทำงานแล้วเราก็ต้องตระหนักแล้วว่าเรามีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองหรือว่าเพื่อทำงานเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็มีชีวิตอยู่กับสังคม
ครับ อ่า ใช่ อ่า ครับ ครับ
มีมีทุกข์แน่นอน
มีทุกข์
มีเออใช่ไหมมีสุขมีใช่ไหมก็คละเขา
มีทุกข์ แต่ทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ทุกข์ของเราเวลาเป็นสังฆราชผมรู้เลยว่าเวลาที่มีทุกข์เนี่ย
อืม เออ
คือมีทุกข์ มันเป็นทุกข์ที่เราต้องแบกเอาไว้บางทีเป็นทุกข์
อืม พูดไม่ได้อีก
ที่ พูดไม่ได้แล้วเป็นทุกข์แบบคนอื่นเราความห่วงใยก็ดี
อืม อืม
คือการเป็นนายชุมพบาลเนี่ยผมโอ้โหความรับผิดชอบ
อืม มันมันสูง
เรารู้สึกว่าบนบ่าของเราเนี่ยแบกรับ หลายอย่าง
แต่พระคุณเจ้า
สาหัสทีเดียว
เวลาที่บอกแบกรับบนบ่าเนี่ยนะผมเอเอเออะไรเอมัตโต้ผมตอนบวชเนี่ยใช่ไหมที่บอกว่าจงแบกกางเขนของตนและตามมาเนี่ยนะ
เออ อืม กางเขน อืม ครับ
Tolle tuum crucem et seque me เนี่ยคือคือเป็นเป็นสิ่งที่ผมเลือกแล้วผมเข้าใจแหละว่ามันคืออะไรผมจึงเลือกอันนี้ผมถึงชอบ
อืม ใช่ใช่ อ่าอ่า
คราวนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะพระคุณเจ้ามันมีพระวาจาพระเจ้าที่บอกผมก็คิดเสมอนะเวลามันท้อแท้เหน็ดเหนื่อยก็ว่าเออท่านทั้งหลายที่แบกภาระหนัก
อืม
จงมาหาเราใช่ไหมเราจะให้ที่อ่อนนุ่มให้ของแบกที่เบาเนี่ยมันเป็นกำลังใจนะ
ใช่ ก็อันเนี้ยเป็นกำลังใจเป็นตัวช่วยเยอะแล้วเป็นความจริงพระวาจาที่พระเยซูเจ้าให้เนี่ยเป็นความจริงในชีวิตของเราไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้หรอกครับในในในความเป็น
เออ อืม ใช่ใช่
ในฐานะอย่างนี้นะครับที่เราอยู่ได้ทุกวันทุกวันขึ้นมาเนี่ยก็ก็ด้วย
เออ ความเชื่อนะ
ความเชื่อแล้วก็พระวาจาอย่างเนี้ยนะครับ
เออเออ ครับคือก่อนบวชเนี่ยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งท่านพระสังฆราชท่านหนึ่งก็บอกกับผมก็บอกว่า เออเราเป็นเครื่องมือ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจเมื่อพระเป็นเจ้าเรียกเรามาและใช้เราเป็นเครื่องมือพระองค์ก็จะให้พระพรที่เพียงพอสำหรับทำหน้าที่นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องออกแรงไม่ใช่
อ่า ครับ ใช่ใช่
เรายังต้องออกแรงต้องทรมานต้องต้องออกกำลังอยู่
ครับ
อืม แล้วก็สิบเอ็ดปีแล้วเป็นพระสังฆราชนะครับก็เออเดี๋ยวขอโทษนะพระคุณเจ้าปีนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุหกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ด
ครับหกสิบเอ็ด
โอ้ยังหนุ่ม ยังหนุ่ม
ครับ
แต่ว่าคนก็ทักพระคุณเจ้ามาเสมอทำไมผมขาวหมด <laughs>
<laughs> ผมขาวเนี่ยมันมันตั้งแต่ก่อนเป็นสังฆราชด้วยครับก็ขาวแล้วครับ
เหรอ อืม
ก็ งานต่างๆเนี่ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าโอเคนะครับในสังฆมณฑลเรามีบรรดาพระสงฆ์คุณพ่อ
จันทบุรี อืม
ร่วมมือแล้วก็ทำงานซึ่ง
แล้วก็มีเขาสามารถ
ทำได้ อย่างอย่างดีมากจนเราก็เรียกว่างานบริหารเราไม่ต้อง
อืม อืม
อ่าไป ทำงานอะไรเท่าไหร่
อืม
เราก็ทำงานอภิบาล แล้วก็ในงานของส่วนรวมของพระราชจักรไทยผมก็รับผิดชอบด้านครอบครัว
อืม อืม
และก็ด้านเยาวชน
ครับ
ซึ่งก็เป็น บุคคลทั้งสองกลุ่มที่สำคัญเลยครับนะฮะครอบครัวสามีภรรยาหรือพ่อแม่เนี่ยเพราะว่าครอบครัวเป็นสถาบันสำคัญ
อืม
ส่วนเยาวชนก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญพระสันตะปาปาเสด็จปีที่แล้วก็
อืม
เน้นเยาวชนเรามีมิสซาสำหรับเยาวชนวันหนึ่งนะครับแล้วปีเนี่ยเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเราก็จะเปิด อ่าเป็นครบรอบหนึ่งปีที่พระสันตะปา
พระ ปามา
มา
เมืองไทยนะ
พบสำหรับเยาวชนมาเมืองไทยแล้วก็ที่สำคัญพบเยาวชนเราก็เลยอยากจะเน้นเป็นปีเยาวชน
เออ เมื่อเมื่อเมื่อพูดถึงโป๊ปเสด็จไทยเนี่ยและพระคุณเจ้าทำเกี่ยวกับเยาวชน
ครับ ครับ
โอกาสที่โป๊ปเสด็จเมืองไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
พระคุณเจ้าได้พูดอะไรพิเศษโป๊ปได้พูดอะไรพิเศษกับพระคุณเจ้าบ้างไหม
เออผมผมไม่ได้มีโอกาสที่จะใกล้ชิดหรือพูดอะไรพิเศษแต่ว่าเวลาที่พระองค์ตรัสในบทเทศน์ตรัสเวลาพบกับเยาวชนนะอ่ารู้สึกว่าพระองค์ใส่ใจแล้วก็พระองค์ให้กำลังใจอย่างมากกับบรรดาเยาวชนของเรา
อืม อืม
ก็เป็นต้นในในประเทศที่คาทอลิกน้อยอย่างนี้
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่า ให้ให้ให้เราต้องภูมิใจ
อืม
ในการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าให้เราต้องรักษารากฐานความเชื่อเอาไว้
อืม คราวนี้ในในความเป็นจริงเนี่ย
อ่า
ปัจจุบันเนี่ย สังคมสภาพสังคมเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงเยอะแยะมันมีการวิวัฒนาการพัฒนาการเยอะแยะ
อืม
เยาวชนของเราเนี่ยก็จะมีสิ่งล่อใจสิ่งจูงใจที่ ไม่ให้คือให้ให้เหินห่างจากความเชื่อเหินห่างจากพระเจ้ามากเลยจะทำยังไงกัน
ใช่ใช่ คือตรงเนี้ยนะครับผมว่า เราที่เป็นผู้อภิบาลเนี่ยต้องใส่ใจ
อืม
ต้องเข้าใจเยาวชน เพราะฉะนั้นในซีนอดหรือว่าสมัชชาพระสังฆราชทั่วโลกเมื่อ สองปีที่แล้วสามปีที่แล้วที่พระคุณเจ้าวีระไปเนี่ยก็พูดสำคัญเลยว่าจะต้องอยู่เคียงข้างต้องเข้าใจเยาวชน
อืม อืม
เดินเคียงข้างเยาวชนเปิดใจรับฟังเปิดตามองนะ เปิดหูฟัง
ฟัง
นะเปิดใจเพื่อที่จะเข้าใจเขาแล้วก็อยู่เคียงข้างเขา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าใช้คำว่า accompaniment
เออกับปริเมนต์
นะครับ
ก้าวก้าวไปด้วยกันไปด้วยกันเออเออเออ
ก้าวไปด้วยกันเดินเคียงคู่กัน นะครับอันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นผู้อภิบาลหรือว่าผู้ที่เป็นพ่อแม่ นะต้องต้องต้องเข้าใจคุณครูในโรงเรียน
อืม
หรือทุกคนที่ที่มีบทบาทตรงนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าวัยเยาวชนนี่เขาเป็นวัยที่ที่เขามีพลังของเขา
อืม
แต่ว่าถ้าไม่มีคนที่คอยนำที่ดีหรือเข้าใจเขาที่ดี
อาจจะก้าวพลาดได้
เขาก็อาจจะพลาดได้
ครับพี่น้องนี่คือความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่ดูแลเยาวชนคาทอลิกของเราเนี่ยนะครับคือพระคุณเจ้าสิริพงษ์เนี่ยนะครับแล้วก็ท่านก็ได้พยายามทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเท่าที่พ่อติดตามคราวนี้พระคุณเจ้ายังดูแลเรื่องชีวิตครอบครัวด้วยใช่ไหมคราวนี้ในชีวิตครอบครัวในคาทอลิกในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแนะนำอยากจะบอกเพราะผมเชื่อว่าคนที่ฟังคนที่ดูเราอยู่เนี่ยจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อะไรเยอะแยะพอสมควร
ด้วยครับครอบครัว
นะ
คืออ่าสำหรับคริสตชนนะครับคริสตชนเข้าใจของ ชีวิตครอบครัว พอสมควรหรือว่าดีทีเดียวเพราะฉะนั้น ความหวังของคริสตจักรก็คือว่า เราปรารถนาที่จะให้ครอบครัวคริสตชนเนี่ยเป็นแบบอย่างในสังคม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบอย่างอย่างเดียวต้องเป็นพยาน นะฮะเป็นพยานแล้วต้องสามารถที่จะช่วยเหลือ
อืม
ครอบครัวต่างๆครอบครัวต่างๆก็คือครอบครัวของเพื่อนฝูงครอบครัวที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยให้ให้เขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วเขาให้รู้สึกว่าครอบครัวสำคัญ
ครับ
ความสำคัญมันสำคัญกับลูก
ครับครับ ครับครับครับ
สำคัญมาก
ครับ
นะครับ
ครับพี่น้องนั่นคือคำตอบนะครับนั่นคือสิ่งที่พระคุณเจ้าที่ดูแลครอบครัวได้พูดได้บอกนะครับโอกาสนี้นะครับเราสองคนก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพระคุณเจ้าที่ได้ให้เวลาของเราโอกาส
ครับ เวลาน้อยไปหน่อยเวลาน้อยไปหน่อย
โอกาสหน้าโอกาสไม่ใช่มันมีหลายคลิปโอกาสหน้าจะได้มีอีกนะครับจะพูดตรงๆ
แต่ว่าใช่ แต่แต่เราต้องต้องต้องทำสั้นๆเพราะว่าคนดูเขาเขาอยากชอบดูสั้นๆอ่าครับ
เออครับครับก็อย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองคนเราก็ขอบคุณ
ก็ อ่า
ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการของเราและรายการอย่างนี้เราจะมีบ่อยๆท่านสิริพงษ์นี่ไว้ต้องมียกสองแน่นอนนะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็ก่อนจะจากขอพระคุณเจ้าอวยพรทุกๆคนที่ฟัง
ครับก็ขอพระอวยพรทุกคนนะครับเป็นต้นในยามนี้ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ดำเนินชีวิตในความเชื่อด้วยนะครับเพราะว่าการทำมาหากินความยากลำบากต่างๆก็ เราก็มีกันอยู่ด้วยก็ขออย่าให้เราได้ ต้องยากลำบากอะไรขอพระเจ้าดูแลเราครับขอพระผู้ทรงสันทานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน